สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางแม่เก๋เด้อนะครับ เพิ่นฝันดีพี่น้อง ฝันเห็นหนอนเต็มโตนะครับ เพิ่นฝันเกี่ยวแบบใด หรือจะตีตัวใด ลองไปติดตามความฝันแม่เก๋ ฝันเห็นหนอน ไปติดตามกันเลยครับ มื้อนี้มาตามแม่เก๋ฝันแรกของวันนี้เนาะนะครับ
จ้ะ
งวดผ่านไปตามโค้งสุดท้าย เพราะว่าแม่เก๋ไปหาหมอนะครับ
จ้ะ เพิ่น หมอนัด
หมอนัดเนาะ หมอนัดเป็นหยัง เขาว่าบวมบ่
มันบอกว่า เขาบอกไอ้ เขาก็เอาบอกเขาแล้วเขาก็บอกว่า เดี๋ยวมันก็ยุบเองนะ
อ๋อ
หมอเว้าม่วนม่วน
ดี ว้าวเหรอ
หมอหนุ่ม
หมอหนุ่ม
เป็นเราคุณแม่
คุณแม่ โอ้ย วันนี้ว่าเนาะ
คุณแม่
เบิดเลยเจ้า เขาชื่อว่าเด้อ เขาจะสาวว่าหมอรอเด้อ ผู้สาวย่องว่าหมอรอนะ เอิ้นคุณแม่เลยเบิดเลย เอาทำใจเฮา ไปเฮ็ดไหม ไปหยังมาวันนี้
ฮะไปซ้ำ
ลก ไปซ้ำเขาอ่ะ
ลกกะซ้ำ
แม่ตุ้ยว่าคือว่าไปซ้ำเขาได้บ่ใส่หมวก
บ่ใส่หมวกแล้วมันร้อนเนาะ
เป็นไงคือบ่ใส่หมวก แม่ตุ้ยว่า
มันผู้หายอยู่แล้ว
อ๋อ ผู้หายอยู่แล้ว
ปล่อยโตไป
โอ้ย อยู่บ่ได้ผัวใหม่นครแล้วเนาะ
โอ้
ว่าเอาวะ
เอาบ่ได้อยู่แล้วจ้ะ มีขันคู่
โอ้ ขันคู่ คือเฮาสิว่าเจ้าชู้
ขันคู่มันถ้าผิดศีลข้อ 3 มันจะฉิบหายไว
บ่ดีเนาะ
ขนาดบ่ผิดศีลมันยัง
ยากอยู่เด้
มันก็ยากอยู่
เออ เนาะ เป็น
มันเป็นขันคู่แล้วมันก็เป็นคำ มันเป็นคำสาปแช่งอยู่ในขันคู่ อยู่ในโตไหม
ว่า เพราะว่าต้องมีศีลจักหน่อย นะครับ
บ่ ถ้าเฮาศีลห้าบ่ได้ แต่ว่าศีลหลักต้อง
ข้อ 3 โอเค
ข้อ 3 ถ้าศีลโกหกด่าผัวบ่ได้ก็อัน
เนาะ ตบเอา
ก็อันหลักๆ เขาห้าม
ห้ามด่าผัว
บ่ อันคือแบบถ้าศีลเขาให้นะ ศีลข้อ 5 แต่ว่าถ้าเพิ่นบอกว่าเพิ่นเข้าใจว่ามนุษย์มันก็ต้องมีศูนย์มีหยัง แต่ว่าหลักคือศีลข้อ 3
ข้อ 3 เนาะ เอา
ข้อ 3
เอาดีแล้ว เวลาข้อยจะได้หาเมียมีคู่อยู่ ต้องจะมาหามีศีลข้อ 3 เอา ว่าเรื่องฝันเฮาดีกว่านะครับ
จ้ะ
เว้าม่วนๆ เนาะ ก็หยอกกันพอได้เวลาซื่อดอก เอาไปเก๋ฝันได้ครับ
เก๋ฝันว่าลูกเก๋ไห้อยากกินนม เก๋ก็เลยตื่นขึ้นมา เอานมใส่ขวดให้เพิ่น แล้วก็เอานมใส่ขวดแล้วให้เพิ่นกิน ให้เพิ่นดูด เลยหันไปหาผัว ผัวนอนจ่ออื้อยืออยู่ แต่ว่าบ่ได้ตายเด้ โกนซอซออยู่แต่ว่าหนอนจอหมดแหม
จอน้องไหนจอน้องตัวเนี่ย
เออจอหมดจอ
จอโตเลย
จอหมดเลยอ่ะหนอนตัวน้อยๆแหมไส้เต็ม เต็มโตแหมเต็มโตผัว โอ้ยเขาก็สิปลุกเขาบ่กล้าจับ เขาสิปลุกคำพาเขาฮ้องก็บ่ตื่น เขาไปหาไม้อะไม้มาทิ่มทิ่มก็บ่ตื่น มีแต่หนอนไต่ตามไม้ขึ้นมา
มีไม้แง่นำ
ก็ไปเอาไม้บ่จับผัว
เอาไม้จิ้มเอา
มันมีหนอน
เออเนาะ
แม่นเนาะ
แม่นแม่นถูกเอางูก็จิ้มเนาะ
เออ งูก็เอาอันไม้
มันอันนั้นแล้วจิ้มจิ้มจิ้มหนอนมันก็ไต่ตามไม้ขึ้นมา เอ้ย คิดเข้าใจว่าเข้าใจความหมาย แต่ว่า
พอนอนอยู่เฮาบ่กล้าจับแล้วไม้มันจิ้ม
เออ พอเฮาฮ้องแล้ว เฮาฮ้องแล้ว เอิ้น ฮ้าย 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 ก็บ่ตื่นจังซี้
อ้าย อ้ายจังซี้วะ ฮ้ายเออ
อ้าย
ฮ้าย ผู้ฮ้ายแหม
อ๋อ ฮ้าย อ๋อ ฮ้าย ฉายาเรา
เอาฉายาเราผู้
ฉายา
ฮ้าย ผู้ฮ้าย ฮ้าย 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 ตื่น ฮ้าย ตื่น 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 ก็โกนอยู่หั่นล่ะ เขาว่าเขา
คนเสย เออ
มันกวนเสย
บ่ตายแต่ว่าหนอนจอเต็มโตแหม
ฝันดีเลย
ฝันดีเด้อเนี่ย บ่แน่ฝันแรกอาจสิเข้ารัฐบาลไทย เพราะรัฐบาลไทยก็มาแรงเด้อ
แรงลาว
มาแรงลาวเนาะ
นั่นล่ะ
มีสองอย่างเลยล่ะ
ทิ่มเต็มตัว เขาก็เอาไม้ไปทิ่ม ทิ่มก็บ่ตื่น เอาทิ่มแฮงๆก็บ่ตื่น มีแต่หนอนไต่ขึ้นมา มันสิไต่มาฮอดมือเขา เขาก็เลยทิ่มไม้มัน โอ้ย ขนาดบอกตอนนี้ข้อยยังอีกอย่าง
จริงลูก
เลยตื่นบ่ หรือตื่นตอนไหน
อ๋อ ข้อย นอน ปุ๊บปุ๊บบ่ตื่น ข้อยอีเดียด ข้อยอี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  แล้วก็ไอ้แบบฮ้องเอิ้น แล้วก็เอาไม้เขี่ยแล้ว เอ้ย เอ้ย อีเดียด แล้วพอทิ้งไม้ก็ตื่นไง
อ๋อ ก็เลยตื่น
ก็เลยตื่นมาเบิ่ง
แม่เก๋ตีตัวใดบัดน่ะ
ฮะ โอ้โห
โอ้โหเลยวะ
คำพาบ่
ก็สิอายุเนาะ 46 49
น้องจอยไหม
อายุเรา 49 เนาะ อายุ 49 ปีบ่ เพิ่นขึ้นตั้งแต่เต็มเนาะ ตั้งแต่เต็ม 50 เนาะ
10 วันที่ 10 สิงหา
โอ้ ยังเต็มเนาะ ก็ได้ว่า 49 เต็มอยู่เนาะ
10 สิงหา
49
นะครับ เนาะ ก็มีตัวกันนำเนาะ คือ 46 จอยเฮียนบ่
เออ
บ้านเลขที่แล้วก็
มา
บ้านเลขที่
ไอ้ 326
326 เนาะ 326 นะครับ อายุ 49 ปี ไม้ก็ตีหนึ่งเด้ ให้ข้อยตีสามตัว ข้อยตีอัน 149 คืองวดเพิ่นจิ้มว่าตีงูแม่นบ่ รู้สึกว่างวดมันออกหยังก็เหรอ มันมีหนึ่งเด้ มื้อเฮาเพิ่นจิ้มมัน 179 อยู่เนาะ แม่นบ่
ว่างูอันนั้นน่ะ
ที่ว่าเพิ่นจิ้มงูหัดคอผัวเพิ่นนั่นน่ะ
เอาไม้ไปตั้ง
มัน 179 แม่นบ่งวดนั้นน่ะ
แต่มันออกมันจำบ่ได้
จะมีหนึ่งอยู่ ให้มาบ่รู้ก็ขอตีเพิ่มตัวหนึ่งนะครับ เป็นสามตัว 149 เด้อนะครับ สามตัววงใช่ไหม ซ้ำนี่ดอก แม่ตุ้ยเฮาบ่หลายดอก ไอ้แม่เก๋อายุ 43 ไป
วันที่ 25
อ๋อ
25 จะถึง
ท่านฮอดบ่
ก็ 25 25 เดือนนี้
เดือนนี้ อ๋อ ท่านฮอดยังเป็น 42 ย่าง 43 เขาเนาะนะครับ อายุสามี 49 ปี บ้านเลขที่ 326 เนาะครับ ซ้ำเนี่ยเนาะ ตีว่าได้ไปหลายดอก แต่ว่าเฮาหลักๆ ก็คือเอาอายุนางอภา หนอนตีเป็นหนึ่งเท่านั้นล่ะ ไม้ก็ตีเป็นหนึ่ง บ่ได้อาจจะเป็น 11 ก็เป็นไปได้อยู่เด้ แต่บ่เอาหลาย เอาซ้ำนี้ละ ก็ส่วนฟังซื้อมักก็ต้องซื้อเอาเนาะแม่ตุ้ยเนาะ เดียวนะครับ วันเนี้ยฝันเนี่ยอาจจะเป็นฝันรัฐบาลไทยเด้อนะครับ แต่ว่าก่อนสิไปเที่ยวไทยก็ซื้อลาวก่อน มื้อแลงเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
ตามนี้แล้ว
ออกในข้าว
เอานะครับ แม่เก๋นี่ฝันดีเด้อ ฝันว่าสิส่งนมให้ลูกกิน เดี๋ยวไปทางสามีเห็นสามีนอนอยู่ หนอนเจาะเต็มตัวเลย นอนกลนคอกๆ อยู่นะครับ เมียเอิ้นได้ก็บ่ติงเนาะ เมียบ่อยากจับเลยเอาไม้ไปแหย่ แหย่ไปแหย่มานะครับ ก็หนอนไต่ขึ้นมานำไม้ ย่านถิ่มไม้ตื่นเลยนะครับ เพิ่นก็เลยตื่นนะครับ อายุนางอภาก็ 49 ปีนะครับ เพิ่นเกิดวันที่เท่าไหร่ 19 แม่นบ่
10
เกิดวันที่ 10 เสือ
เกิดวันที่ 10 สิงหา โอ้ พ.ศ. 2519
โอ้ 2519 เนาะนะครับ ได้เขียนหนึ่งเด้อครับ อันนี้เขาโชว์เดี๋ยวก็ได้เขียนให้ จะมาเบิ่งไอ้จบคลิปได้ลงให้นะครับ มันเกิดหรือยัง เดี๋ยวความแน่นอนเนาะนะครับ อายุเพิ่นก็เกิดวันที่ 10 เดือน
เดือนสิงหา
สิงหา 2519 เนาะ
2519
ครับผมก็ฝันนะครับ แม่เก๋เนาะ ฝันดีได้เนาะแม่ตุ้ยเนาะ
แน่นอน
แม่นธรรมดาว่าฝันดีได้เนี่ย มีโชคเลยแต่ก็ฝันลักษณะเนี่ย
สาธุ
10 สิงหา
สิงหา
สค 2519
2519
เอา คุ้มสุอย่างละก็บ่เนี่ยนะ เอาก็ลงเพื่อพี่น้องถามเนาะ โอ้ ฝันดี ฝันดี แต่ฝันสิ
ลูกพี่มา ลูกพี่บ่เคยเว้าว่าฝันบ่ดีเลย
เอา มันก็ฝันดีตลอดนี่ มันเข้าดีเลย เมื่อกี้เห็นว่า 30 เหมือนมันออกลาวเด้ มันบ่ออกตรงมือซื่อ 90 เจ้าก็ออก 60 หั่นน่ะ ก็ถือว่าเมื่อกี้ใกล้เคียงตลอด แล้วเรื่องราวเข้าดีนำนะครับ ก็บ่เคยว่าเมื่อกี้ฝันขี้ร้ายเทื่อ ส่วนใหญ่ให้บอกตรงตัวก็ย้อนจักหน่อยนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็หยอกลาวก่อน ค่อยไปไทย แต่ว่าถือว่าฝันแรกฝันดีอยู่ ก็คิดว่าน่าสิเป็นไทยอยู่นะ สำหรับฝันแรกของเพิ่นในวันนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นจังใดก็ลองไปเที่ยวลาวก่อนเนาะแม่ตุ้ยเนาะ อ่ะ ก็โชว์ตัวเลขอีกครั้งหนึ่งเด้อนะครับ สรุปว่าความฝันเมื่อกี้ในงวดนี้ฝันว่าเอาลูกกินนมเนาะ ว่าจะไปชงนมให้ลูกแล้วไปเดี๋ยวไปสามีนอนทางข้าง นอนกลนคอกๆ นะครับ บัดเหลียวไปเห็นแต่หนอนจอนะครับ เต็มตัวอยู่ ฮ้องมาเชิญผัว ฮ้องเด้อ ผัวก็บ่ตื่น เอาไม้ไปแหย่ หนอนไต่ขึ้นมานำไม้เลยนะครับ ย้านหลายถิ่มไม้ ตื่นซ้ำว่านะครับ อายุสามีก็ 49 ปี การนำเนี่ยก็คือ 46 นะครับ ก็เพิ่มสามตัวให้หนึ่งนำนะ เป็นหนอนเนาะ หนึ่งเนาะ 149 เด้อนะครับ เกิด พ.ศ. นะครับ 2519 วันที่ 10 สิงหา บ้านเลขที่ที่เพิ่นนอนฝันมาคือ 326 เด้อนะครับ หมู่ 3 ให้โชคให้หมานในความฝันแม่เก๋ในวันนี้เด้อนะครับ ขอบคุณแม่เก๋หลาย ให้เอฟซีโชคหมานเนาะ ให้แม่เก๋ได้เงินล้านเงินแสน ให้เอฟซีได้เงินมาสู่ใช้เนาะ
จ้ะ
ฝันดีๆ จังซี่เนาะ
ค่ะ
ให้ผู้ใดมักนำฝันนี่ซื้อลอตเตอรี่ไปเลยนะครับ
ค่ะ
แต่สิว่ามันสิหาเอาได้เนาะ มันหายากเด้ จักหน่อยนี่อันเด้
เดี๋ยวนี้หาพอได้อยู่ เพราะว่าเขาจะออกเนาะ
149 เอาสามตัวเนาะ หรือพี่น้องเห็นต่างใด หรือจะเอาเป็นอัน
ลอตเตอรี่เด้อ
19 ก็ได้ แล้วแต่พี่น้องเนาะ เอาขอบคุณแม่เก๋หลายนะครับ ก็ขอให้โชคให้หมานเนาะ เดี๋ยวน้องปอนบอกอีกนะครับ ว่าเดี๋ยวมาตามให้อีกเอา
ค่ะ
นะครับ ให้โชคให้หมาน สวัสดีครับ